ค่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะ งานดี NBT บอกต่อนะคะ วันนี้มี สี่ งานดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ เผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสอีกหนึ่งช่องทาง ให้ผู้ชมได้งานดีๆ ในช่วงนี้กันด้วยนะคะ มาดูงานแรกค่ะทางด้านของปตทกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม ทางด้านของปตทเองตอนนี้มีการเปิดรับสมัครค่ะ เขาบอกว่ามีการตอบสนองเขาเรียกว่าเป็นโครงการของทางรัฐบาลมาด้วยนะคะ Restart Thailand ปตทรวมพลังสร้างรอยยิ้มให้คนไทย ตอนนี้ปตทเองก็เปิดรับสมัครทั้งนิสิตนักศึกษาที่จบใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วุฒิปวส นะคะ ปริญญาตรีกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย อัตราค่ะนะคะ สามารถสมัครได้เลยผู้ชมเห็น คิว อาร์ Code สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ก็จะมีหลายตำแหน่งทีเดียวไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยสอนพนักงานทั่วไป พนักงานพัฒนาชุมชน พนักงานปฏิบัติงานนะคะ เพิ่มพื้นที่สีเขียว พนักงานบริหารจัดการข้อมูล พนักงานขายบนดิจิทัลแพลตฟอร์มด้วยนะคะ เงินเดือนต่างๆก็แตกต่างกันออกไปนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของอีกหนึ่งโครงการ Restart Thailand ปตทรวมพลังสร้างรอยยิ้มให้คนไทยนะคะ อีกหนึ่ง